ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้แม่นางตองอูสิพามาเบิงพ่อใหญ่ใบหว่านแหค่ะ <laughs> ได้บ่โอ้กบใหญ่ ได้กินป่นกบมื้อแลงฮะเตี้ยเตี้ยพุ่นพี่น้อง <laughs> บ่มีแนวแก้หนาวแล้วเนาะบ่บันฮู้จักเนาะพี่น้อง มันมากับน้องบีมค่ะ พี่น้องค่ะ มากับน้องบีม
มื้อนี้สิพาลงป่า
พาลูกเขยมาหาพ่อเฒ่า <laughs> แถวบ้านป่าพี่น้อง
โอ๊ย
อืมหนาวก็มีกล่องไฟให้พี่น้องค่ะ
เอาให้เรานี่
มาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ไปอันเต้ไปลงไปหาอีพ่อสอนเบิ่งกุ้งดูไป
โอ้ยบ่ปานเฮ็ดเป็นเนาะ
เอาก็ลงไปหาอีพ่อผู้น้องงุม
ตายบ่บาด
หาอยู่หากินพี่น้องมาพบพ่อกับน้องบีมมาเด้อเอิ้นพี่เอิ้นน้อง
มาเด้อครับมากิน
ปลาเผา
ข้าว
ปลาเผาอยู่ทุ่งนาพี่น้อง
เดี๋ยว
อันนี้สระหน้าโรงเรียน เพิ่นเอิ้นว่านั่นนั่นสระยายอ้วกับพี่ยายลอย <laughs> นี่ครับพี่น้องเอ้อจะเอามาหยัง
มันติดมานำเนาะ
เอาเอาใส่ไว้ในซองยาสูบแล้วก็วางไว้ มันบ่มีกระเป๋าใส่พุ่นเอาไว้สูงๆพุ่น
หนาวบ่
ได้จักโตพอเตบ่มีป่าเหลือ
น้ำลึกบ่
บ่มีดอก
น้ำลึกบ่
บ่เลิก
ซุ่มไป
บ่เงินพญาเล็กจกน้ำกระเทียน้ำเพิ่นยังเพิ่นยังได้ป่า
เอาวิ่งส่วนเข้าไปแล้วก็จก
เออเอาวิ่งส่วนนั้นแล้วก็จกทั้งล่างพี่พี่ทางพี่พี่ทางพี่มาพี่
น้ำเย็นเย็น
เอาก็เย็นแล้วเนาะหน้าหยังก็สันหน้าหนาวเนาะปลาโดดออกเต้โอ้แปลว่ามีป่าใหญ่อยู่เจ้ากะสัน
ปากว่าไปเช็งกันลามันโดดออกจากฟัง
อืมเข้าหมองตาฟังแม่จ้อยเฮ็ดเป็นบ่มีกุ้งบ่
ไปเรื่อยๆครับถึงซีละชีวิต <laughs> ชีวิตหมอลำ
หาชีวิตหมอลำก็หาอยู่หากินเป็นคือกันหั่นล่ะนี่เปิดน้ำสนจังซี่นั่นป่านั่นนั่นนี่นะนี่
ก็บ่มาลงมาสวดไว้ล่ะให้มันสวดมันสวดไปเรื่อย
เป็นหยังมันสิสอนบ่เป็นบ้านมันก็สอนเป็นอยู่ซีดออกนี่แหม
อุ้ยน้ำมันเป็นแบบ
เออเก็บมาไว้โลดเดี๋ยวสิดองให้กินดอกเอามาเก็บมาไว้ดองใส่ตำบักหุ่ง
ที่หาตัวแล้วใหญ่หนึ่ง วันตัวนั้นที่แม่นป่าที่บ่แม่นป่าหรอกเสียเพิกนี่ใบว่า เออที่แม่นกบนั่นล่ะแต่ว่าจัง
คุณพ่อทองใบมาหาอยู่หากินเพื่อลูกเพื่อเต้าเด้อพี่น้องบ่ได้ไปขายข้าวหลามกันจังซี่ล่ะ ที่เรียกว่านั่นนั่นให้อยู่บ้านกับเด็กน้อยให้เอาน้องต้นบัดนี้แล้วว่าโอ๊ยไปว่านแหแต่คราวก่อนเขาได้ปลาโอ๊ยเป็นตาได้กินแน่เถาะ เฮ็ดกองจองกองจองเป็นตาบ่ได้กินให้บักบีมแม่ เป็นตะมานเลยเฮ็ดกองจองกองจองอยู่ แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ร้องบ่ได้ลำก็ต้องมาหาอยู่หากิน
เพื่อบีมมานำเอาอีเสียเห็นว่าเอาอีจกได้อีกแล้ว
เห็นบ่พุ่นเอาอีได้ป่าพุ่นไปไหมหาเอาให้เฮาไป โอ้ยฉันเฮ็ดนั่นนั่นนั่น ใส่
เบิ่งเบิ่งผีจกให้เบิ่ง
เออโจกโจกน้ำขอบแม่กบมันอยู่น้ำขอบดัว
แม่นบ่
แม่นก็ฮื้ออันนั้นป้าอันนี้ออกกบมันก็อยู่น้ำจังซี่ น้ำไง แต่อีพ่อแล้วยังได้ตัวบักใหญ่ นี่น้ำนี่นี่นี่บีมน้ำมันใต้ นี่จกหูนี่ดูบีม นี่หูนี่หลืบนี่ เป็นแต่มีกบนั่นนี่
ที่ติ
อืมนี่หูจังสิ นี่นี่
ห่วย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 อย่าว่าจังสั้นถอน
งูป่า
แม่กุ้ง
กุ้งลายอยู่ตัวนั้น
ปลาซิว
มาเด้อพี่น้อง <laughs> มาว่านแหน้ำกันพี่น้องคะ อากาศเย็นๆแต่ว่าเล่นแล้วกับบันอันนี้เด้อล่ะ
แม่เอียง กบหรือขี้กระตู
ใส่
นี่
กระจกเบิ่งติล่ะ
ขี้กระตู
ขี้กระตูน
นี่นี่ขี้กระตู นี่นี่นี่คางคกก็เอิ้นว่าขี้กระตู
<laughs>
นี่สองตัว นี่ ขี้กระตู นี่เห็นบ่ไปแล้ว
ขี้กระตูว่ะ <laughs>
ตัวบักใหญ่ มีแต่ป่าน้อย
มันไล่ตะฟังออกละวัน
อันนี้เพิ่นขายให้ผู้ใดนี่นั่นนั่นนั่น อันพ่อ
จ้าผมเป็นของธนาคารเนี่ยเป็นไทยครั้งเลยเรื่องเขาเดี๋ยวมาเอาไปกินน้ำเย็นเนอะ
<laughs>
เพราะว่าสายนั้นของเก๊ก
ของเก๊ก
ใช่ทำได้อยู่เรือว่าสายนั้น
ขายเพิ่นขายเก๊กแล้ว ผู้ใดมาซื้อก็เพิ่นก็ขายได้เก๊ก
กบมันอยู่จังไดพวกเจ้าคือหาพ่อ
มือหยาก็ลงน้ำรถ
มาเด้อพี่น้องมาว่านป่า ว่านป่าว่านปลาได้แล้วกบใหญ่แต่ว่าปลาคอใหญ่พันได้ได้
เอาออกจากตะฟัง ผมว่าเอาอีเราได้คนเอาเด้อ เราไม่ได้ปั่นไผเล่นป่าไม่ได้ว่านหนี ป่าจกเอา ป่าจกเอาปั่นแปลงว่าแล้วมันตกเนี่ย
มีแต่กุ้งเนาะเบิ่ง
กุ้งลายบ่
หลายอยู่
ลายคือบ่ซ่อนเอากุ้ง
นี่ไหมบักหลายนี่นี่ไหม
ใส่มาเบิ่ง คันมันลายสิลงซ่อนนี่ ใส่ เอาวืดลงดิดู
ไปใส่เบิดแล้วบุ
อืมกุ้งลายอยู่เด้อล่ะ กุ้งหางโตบ่ใหญ่
นี่
ตัวน้อย
ปลา ปลาอิหยัง
ปลาซิว พุ่นซ่อนไปหาอันนั้นหมองทางพวกพญสิทธิ์อันเพิ่นนั่นจกเอาปลาพุ่น ไปเบิ่งกบใหญ่พี่น้องไปเบิ่งกบใหญ่ ไปดูกบใหญ่กันนะคะ ได้กบใหญ่พุ่น คือบ่หว่านซาวไปโลด สาป้าบัวบ่มีติกะซั่น <laughs> ได้บ่ผักเกษตร
ว่าความตั้งแต่ตั้งแต่
โอ้ยได้กินป่นกบมื้อแลงพี่น้องป่นกบ
เดี๋ยวมันก็เสร็จก็ได้
ยามหน้าเห็ดเห็ดหลายหลายเด้อนี่พี่น้อง หน้าเห็ดเห็ดก็ออกหลายอยู่ใกล้ป่าเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ
เออนั่นละ
เยี่ยมชมบรรยากาศ
เราก็จะฟังอย่างนี้ก็
ใส่ ใส่กบตัวใหญ่ปานใดเป็นตาพอป่นบ่
อุ้ย ถึงเดือดร้อน
ใส่พ่อยกขึ้นเบิ่งดู
เป็นไงวะ นี่นั่งคนโหดอยู่นี่ข้ามต้นนี่ละ นี่
ใส่
นี่ นี่
โอ้ยบ่เห็นดอกมันไกลโพด
เอา มึงก็ย่างมาผิดวะ อีแกงอีแกงไปให้นี่ เหี้ย
แกงมาพี่
มัดถุงอยู่เอามันก็ตายจนนั้นซึ่งปู ปูที่ยุงมันลงบ้านตัว เออกับเขาท่านละลูกนั่นละ ฮะ เออเอาปูน้ำ เอาอันนี้ถุงเอาใจ นี่ถุง ไอ้ปูเอาอีปูใส่ความนี่ ปลาได้ไปเก่งตัวเดียวนี่ยุ่น
ไปเอามาพี่ดูจ้อย
น่ะเห็นบ่มันขึ้นแต่ฟัง มันบ่อน
โอ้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 
พูด พ่อ พ่อวิ่งก่อน
<laughs>
แกครับวันวัน
นี่ น้ำง่ายน้ำนี่ จะได้ก็ได้เดี๋ยวเอามาเบิ่ง เพิ่นคือว่าโตใหญ่คักแท้เอามาเบิ่งดู
ตัวเจ้าว่านี่ละ
ส่ำฝ่ามือส่ำมือส่ำนี้ล่ะ
ใส่ โอ้ตัวใหญ่อยู่ พุ่นน่ะ ถึงอีปู อืม ถึง โอ้เป็นตะมันดีแท้กบอันนา พุ่นน่ะพี่น้องตัวบักใหญ่
เอาพี่น้อง เอาส่วนกับส่วนไอ้สิว่ารับทั้งนี้
ปลาค่อน้อย
หือ เออปลาค่อน้อยเอาใส่ แปะ
ว่าจะไหน
เอาไปหมกเด้เนาะปลาค่อนี่
แปลว่ามันมีแม่มันอยู่ตัวกระสัน
มีตัวนี้ลูกมันเด้นี่
ได้ว่านเฮีย ปานมากับมือสิว่านบ่ติดเรามึงตัวบ่
เอาเอาเอามัดอันนี้ไปไว้ให้เรา ดึงดีๆบ่ก็มัดไว้ต่อนั่นดิ
มัดไว้ใส่
มัดปากแน่ละลูก
มัดปากเลยนะ
กบ
กบหนีบ
ข้าออก
<laughs> มันนั่นว่า
ปานนั้นว่าได้
มันนั่นว่าได้ได้ได้บ่ได้กบออกบ่ได้กิน
มัดปากมันดีๆมัดคือพอมัดไว้
เออ ส่วนแล้วก็เอาของไว้ต่อตัว ปลาปลามันก็สิมุดขี้ตมหั่นล่ะเพราะว่ามันอันนั้นอันนั้นซาตมเนาะ
มันสิอยู่ไปทั่วติป่านี่เหรอ
อืม
อยู่ไปทั่วติป่านี่เหรอไปทางไหน
อีหยังบีมบ่นั่นแม่ไม่อีกหม้องหนึ่งเออสิเกเดอยู่นั่นเออเสียบลงเป็นหยัง
ก่อน
ก้อนมันจะได้กินแล้ว
เอายายว่าทำไมเดี๋ยวเด้นั่นกันว่าลงมันจอมมันหมดเด้คือหมูเด้ว่าละของเอาเล็กซื้อเด่นถ้าเชื่อมันซื้อเอาเล็กมาที่เอาคนนั้นทีมฮอดแฮหรือบัน
งงมเอา
อาจุกตะฟังแล้ว
งมเอา
งมสู่อันแฮสู่งมอะไรกัน
อืมมีติปลาหยัง
ยกเบิ่งซื่อ
เอาแหก็โอ้ยน้ำแหเว้ย
ๆกระปูตัวนี้หา
เออกระปูก็เอาเบิดเอามาโลดว่าไปไปทะดองเนาะอืม
นั่นละเนี้ยมันดีเอาไปดอง
เอาไว้ทะดองไว้ทะแก้วถ้าป่นก็ได้ตัวป่นอออีปูก็แซ่บเด้อล่ะมีหยังก็สิเอาตัว
ได้ยังเอาเบิดล่ะ
ได้หยังเอาเบิดขอเพียงมันเป็นแนวกินได้กบอีกจักโตตัวนี้พอดีพอดีนี่ก็
โยศกูก็มุ่งจักกูกันกูเขาคุบได้แล้ว
มานั่งทีสิ
หือ
ยาอย่างไรกบน้อย วะ
กบน้อยก็อยู่รอตะฟังนั่นติ
ถ้ากู
โอ้โอ้บีมไปไปบีมบีมเอาถุงไปพ่อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ก็ได้เอาทางนี้ก็ได้อีปูน้อยเอาทางนั้นได้ปะโอ้โอ้โอ้หลุดมือหลุดมือ
ถ้ากูก็มุ่งจักกูขันย่ำกูไม่ได้ไปกันได้สองเฮือกคนนี้จะคิดว่ามันจะไปได้
ปลาคอเตะ
เออปนตัว
เออโอ้เก่งแท้ว่านี่ล่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ก็ย้อนจังซี่ล่ะนี่ได้แก้วใหญ่แล้วตอนนี้ทั้งกบทั้งปลาเอา
แต่ว่าถึงไทยนี่ละเอาหนาว
พอเพิ่นเลี้ยงลูกอันนั้นมาพาใหญ่เบิดสุคนนั่นล่ะเพิ่นว่านแหเก่งหาอยู่เอ้ยเฮ้ยโอ้หนีซ้ำ
แหไหม
มา
ฮอดแหไหมไล่นั่นไหม
มันก็สิมาพี่แล้วบัดนี้
จกเอาย่างเดียวไหม แต่ว่าป่ายังไผ่อยู่นี่วะ
เออให้มันอันนี้ว่า
เออย่ำย่ำแหนลงกันป่าตัวนึงไผ่อยู่นี่อยู่นี่
มันมีฮอดแหน่ติเดี๋ยวนี้อยู่ในล่าง
โอ้ยแหหลาย เนี่ยไผ่อยู่เนี่ย
นานเสือก นานเอา ด่างนั่นขึ้นเนี่ยแห
โอ้ยปากตัวนี้ไปยังไง
เออย่างไปรวด
บ่บ่เห็นบ่เห็นปลาตัวนี้บ่หื้อเด้อปลานี่ ปลาไผ่อยู่ปานนี้บ่เห็น
ได้หลายตัวแล้วพี่น้องได้ปนแล้วทั้งกบได้ทั้งปลา อืม อุ๊บ
โอ้ได้ถือไฟบ่ว่างเลยว่าบัด
นะพี่น้องเอ้ย
โอ้มาล่าง
ได้กินป่นกบแซ่บๆมื้อแลง ป่นใส่บักพริก ดิบหลายๆพี่จ้อยทั้งพี่ โอ้ยไปพูดอะไรติไปงุ้มแหซอยอีพ่อก็ได้ตัวงุ้มเป็นบ่
ฟังทั้งนั้นล่ะมัน ปลาตัวนี้ นี่แหพออยู่
พี่น้อง
ลองเอาอยู่ไปแล้วพูดที่ ไปยังไปส่วน ผู้นึงตัวตัวละเอาอยู่รถไป ไปช่วยรัดเอาอยู่รถ ไปแห่วันท่วมแน่เถอะ ได้ได้
และพี่น้องบรรยากาศกลางทงกลางท่าบรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะ
เอาเจ้าเพิ่งได้กบอีกแล้ว
บ้านนาดีโอ้พ่อใหญ่เพิกได้กบอีกแล้ววะ
เอาเอาทั้งนั้น ข่อยบ่เห็นข่อยบ่เห็นเด้อนี่ข่อยอยู่นู่นเลย บ่ซุน ตำคนเดียวตำไปได้แล้ว
นี่แหละค่ะ
แต่ว่ามันบัดมัน
บรรยากาศหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย บ่หาอยู่หากินก็บ่ได้
แม่ก็แตกพ่วงแล้วท่าน ไล่กดแม่ก็ได้ เออนั่นละเอาอีไล่อยู่หันละเอาอีได้สองตัว มันบ่มีแล้วเอานี่มันอาศัย แหน่ อาศัยแหน่นี่เราก้อนนี่เห็นบ่
เพื่อนว่านอันนี้บ่อนอีกแล้วนี่
หลายปวดปากแต่ว่ามันเอาบ่ได้ก้อนนี้หาบ่เห็น มันก็ต่ำเขาหล่น ปักลงไปดิ
เอาเบิ่งติดตามชมว่า พ่อทองใบจะได้อีกไหม งุ้มหน้างุ้มหลัง
นั่น
งู
โอ้ปลาตัวนี้ไหม
เออ ออกจากแหแล้วนั่น
งมเลยแต่ฟังไง ยายนุ่นเป็นผู้ ละว่านกลางมัน เอา โอ้ปลาตัวนี้ ไปได้เฮียน้อยอย่าใส่น้อยผู้ใดมาละจาน
พากันมาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ น้ำทงไฮ่ทงนา แบบนี้ล่ะพี่น้อง
จะว่าปาก
ก็สิอยู่ในแหน่แล้วแหน่มันหลายคันแหน่มันหลายเบิ่งพุ่น แหน่กองจุ้งคุ้งจิ้มพิมอยู่ กะมุดน้ำแหน่น้ำหยังไป
ไม่ลองแงนอย่างส่วน นี่ต้องออกละ ได้ขวดกัน เอาเข้ามา ลิ้นการเถอะว่าลิ้นการทำงมตัวเนี่ย ไอ้นี่มันท่านได้เป็นตัวอยู่เว้ย เฮ้ย ไปยังไรเรียง ฮะ ไปยังซับตาขึ้นไป ไปเชียงจี ไปอีกใส่หน่อยนึงเด้อไปนู่นเลย ฮะ เลยแต่ฟังเขาออกนอกละ เมื่อวานเราหลุด แต่เลยแต่ฟังหลายคนปั่น บา ไปยังดี ฟังรู้ไปยัง
ไปหยังจอย อุ้ยจักว่าอีหยัง <laughs>
ไปยังล่ะ เอาไม่เห็นหรอยาย
อันแต่ขี้กังคากมันก็ยังย้านอยู่มันสิไปคุบมันสิไปงุมเอาหยังนั่น
ไม่เห็นหรอยาย
เอาขึ้นไม้ว่านไม้ตัว
ปลาตัวนี้ มันตัวที่ต่ำกว่า
สัตว์ว่าน้ำบ่เลิก น้ำพอตุ่มมองนิดนึง
โอ้ ว่ากูสิบ่หือนะล่ะคนกูบ่เห็น บ่สูนเถอะวะ ฮะ เออเมียมันหนาวผมบ่ได้
อ่ะโอเคเด้อค่ะพี่น้องโปรดติดตามชมตอนต่อไปค่ะพี่น้องมื้อแลงป่นกบ ป่นปลาคอใส่กบมื้อแลงพบพ้อกัน
ฮะ
อิอิหยัง
ปลากระเดือด
โอ้
ยังได้อยู่
พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ช่องตองอูลําเพลิน OFFiCIAL นำแน่เด้อพี่น้องค่ะ
ว่าเดี๋ยวเห็นวัน
มื้อนี้
เอายิบขึ้นยังเก่งเถอะ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ อันนี้คลิป
เห็นเอาจับได้บ้าง
หว่านแหลูกเขยกับพ่อเฒ่ามาหว่านแหนำกันค่ะพี่น้องส่ำนี้เด้อพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอาได้ปลาใหญ่หรอ